สวัสดีค่ะ หมอดาวแพทย์หญิง Chatdao Jangwangkorn นะคะ แพทย์วิทยาการชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพ แพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวค่ะ และแฮชแท็กของหมอดาวก็คือคุณหมอพริตตี้นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเป็นคลิปที่ 3 แล้วนะคะว่าเราจะอยู่ยังไงกันนะคะในช่วง Covid19 ตามคอนเซปต์ว่า 30 วันอยู่ยังไงให้ปลอดภัยจากโควิดนะคะ และค่ะวันที่ 1 หมอได้พูดถึง mindset วันที่ 2 หมอได้พูดถึงกลไกว่าเจ้าเชื้อโรคเนี่ยเวลาที่มันจะเข้าสู่ร่างกายเราเนี่ยมันเข้าได้ยังไงบ้างนะหนทางที่มันเข้า และมันเข้ามาแล้วนะคะ เมื่อเข้าสู่ในร่างกายเราแล้วเนี่ยมันเป็นพหุปัจจัยหรือ multifactorial นั่นหมายถึงถ้าเรามีกรรมพันธุ์ที่ดีงามนะคะ ส่วนหนึ่งเราก็จะเขาเรียกว่ามี immune <laughs> susceptibility นะคะ ก็คือความสามารถในการที่จะต่อต้านในการที่จะรับ เรื่องของเชื้อเนี่ยนะคะ ถ้าเรามีความสามารถในการต่อต้านที่ดีนั้นนะคะ ก็จะทำให้ถึงแม้ว่าเชื้อจะปลิดปลิวลอยมาตามลม แต่เรามีภูมิคุ้มกัน นะคะ มันก็จะทำให้โอกาสที่จะติดเชื้อก็น้อยลงนะคะ แต่ถึงกระนั้นค่ะที่พูดอย่างนี้นี่คือเราต้องป้องกันไว้ก่อน prevention ยกตัวอย่างหยิบให้ดูอย่างเงี้ยแมสนะคะ อย่างเวลาหมอขึ้นลิฟต์ลงลิฟต์อะไรอย่างเงี้ยหมอก็จะใส่อยู่เสมอ แอลกอฮอล์ก็ยังใช้อยู่นะคะ แล้วก็การล้างมือทั่วไปก็ยังใช้อยู่ แต่ว่าเดี๋ยวหมอจะมีทริคด้วยนะ เพราะว่าใช้แอลกอฮอล์แล้วเนี่ยเราก็ต้องใช้แอลกอฮอล์ชนิดของแอลกอฮอล์ที่ถูกต้อง และต้องมีการบำรุงร่างกายอะไรหลังที่ใช้แอลกอฮอล์หลังล้างมือด้วยเห็นไหมคะว่ามันเป็นอะไรที่มันต้องคิดต่อนะคะ ไม่ใช่แต่จะฆ่าเชื้อ ไม่ใช่แต่จะใส่แมสเท่านั้นนะคะ แต่ต้องกลับมาที่ immune ของเราหรือระบบภูมิคุ้มกันของเรานั่นเองสำหรับคลิปที่ 3 เป็นคลิปที่ต่อค่ะว่าหลายท่านก็จะ seek นะคะ ก็คือไปหาค่ะว่าฉันจะกินอะไรดีเพื่อให้ร่างกายแข็งแรง ตอนนี้ค่ะมีคนใจร้ายค่ะ เขาใช้จังหวะนี้ในการที่จะโฆษณาว่าเขาเนี่ยกินแล้วปลอดภัยนู่นนี่นั่นโอ้โห อย่างที่บอกไปว่ามันเป็นพหุปัจจัยนะคะ มันเป็นหลายปัจจัย ไม่ใช่แค่เรื่องราวว่าคุณกินสิ่งเดียวอย่างเดียว แล้วคุณจะปกป้อง everything jingle bell จาก Covid19 ได้นะคะ มันต้องทำร่วมกัน ถึงกระนั้นค่ะ เราก็ต้องกลับมานะคะ กลับมาว่าจะกินอะไรยังไง เอาล่ะ เริ่มเลยนะคะ อย่างแรกค่ะ หมอขออนุญาตไม่เอ่ย <laughs> ยี่ห้อนะคะ อันนี้คือวิตามินซีนะคะ วิตามินซี <laughs> ตายแล้วปิด <laughs> ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียของเขานะ วิตามินซีค่ะ ปัจจุบันนะคะ มีงานวิจัยนะคะว่าเขาลิงก์นะคะ จากงานวิจัยที่ว่าช่วยในเรื่องของการป้องกันเรื่องไข้หวัด common cold นะคะ ไข้หวัดธรรมดา ไข้หวัดใหญ่ ระบบติดเชื้อทางเดินหายใจต่างๆ ก็แนะนำให้กินถึง 3,000 มิลลิกรัมต่อวัน อุ้ย 3,000 เยอะไปไหมนะคะ คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนค่ะว่าคำว่า overdose ที่มากเกินควรก็คือร่างกายไม่โอเค ไม่โอเค กับ megadose megadose คือ โดสหรือขนาดที่มันเยอะก็จริงแต่มันมีผลในการดูแลรักษาร่างกายมันมีงานวิจัยค่ะคือ 3,000 มิลลิกรัม ส่วนใหญ่นะคะที่ขายในประเทศไทยก็คือ 500 ถึง 1,000 มิลลิกรัม นั่นหมายถึงว่าถ้าเราซื้อวิตามินซีแล้วเอ๊ะทำไงดีล่ะคะหมอดาว กลัวจังเลยกิน 3,000 เยอะไปไหม ก็ลดลงมาหน่อยก็ได้ อย่างเช่น 1,000 มิลลิกรัม 2,000 มิลลิกรัมในบางท่าน แต่วิตามินซี ascorbic acid มีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆ ดังนั้นการกินควรจะกินนะคะ ถ้าไม่อยากให้แสบท้องนะคะ คือมีอาหาร เช่นอย่างหมอดาวเนี่ยจะอ้ำข้าวนะคะ อ้ำข้าว 3 คำ แล้วก็กินวิตามินซี 1 เม็ด แล้วก็อ้ำข้าวต่ออย่างนี้เป็นต้น เพราะว่าถ้ากินจนหมดแล้ว แล้วมากินวิตามินซีที่หลังบางครั้งมันลอยอ่ะ แล้วมันก็เหมือนแบบเรออ่ะ นึกออกไหม ดังนั้นค่ะ วิตามินซีนะคะ ถ้าตามงานวิจัยคือ 3,000 มิลลิกรัมต่อวัน แต่ถ้าใครกลัวมากเกินควรก็อาจจะเป็น 1,000 2,000 นะคะ กินพร้อมอาหาร แล้วก็อย่าลืมจิบน้ำบ่อยๆนะคะ สำหรับคนที่เป็นภาวะเฉพาะเช่นเป็นเรื่องนิ่วเรื่องไตเนี่ย ก็อาจจะต้องลดทอนลงมาหน่อยนะคะ โอเค อันที่2นะคะ ทำแทมเอาฉลากออกแล้ว อันนี้นะคะก็คือน้ำเปล่าและเป็นน้ำแร่ค่ะ น้ำนะคะถามว่ามีความจำเป็นไหมจำเป็นอย่างยิ่งค่ะ เพราะว่าน้ำเป็นเหมือนกับ สสารที่อยู่ในร่างกายที่ช่วยไหลเวียนนะคะทำให้ระบบของการไหลเวียนเลือดเนี่ยเป็นปกติ และอย่าลืมค่ะเซลล์กล้ามเนื้อเนื้อเยื่อต่างๆจำเป็นที่จะต้องใช้น้ำนะคะ ในคุณผู้หญิงทั่วไปเฉลี่ยนะคะ ประมาณ 1 ลิตรถึง 1 ลิตรครึ่งคุณผู้ชายก็ 1 ลิตรครึ่งถึง 2 ลิตร อันนี้ก็ต่างกันไป แต่ในคนที่เป็นภาวะเช่นโรคหัวใจโรคไตจำกัดน้ำนั้นอีกเรื่องราวหนึ่งโอเคไหมแต่นี่คือเฉลี่ยทั่วไปทำไมหมอดาวแนะนำน้ำแร่เพราะน้ำแร่เนี่ยส่วนหนึ่งมันหาซื้อง่าย แล้วก็มันมีฤทธิ์เป็นด่างอ่อนๆนะคะ ในส่วนของน้ำแร่บางครั้งอาจจะได้ยินเป็นน้ำอัลคาไลน์ที่มีฤทธิ์เป็นด่างหรือนะคะบางท่านมี advance มีเครื่องทำน้ำออกซิเจน เครื่องทำน้ำไฮโดรเจนอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวขอกินน้ำหน่อยพูดแล้วก็หิว อย่างเงี้ยเป็นต้นก็คือว่าถามว่ามันช่วยเสริมประสิทธิภาพไหมคือพวกเนี้ยค่ะ สุดท้ายแล้วถ้าน้ำเนี่ยมีฤทธิ์เป็นด่างอ่อนๆแล้วก็นะคะ มันช่วยในเรื่องของทำให้เหมือนกับการไหลเวียนของกระแสโลหิตได้ดีเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นควรขออนุญาตนะคะ โอเคค่ะ ดื่มน้ำเสร็จแล้วขอแห้งต่อนะคะ อันต่อมาคืออะไรเอ่ย ก็คือหาซื้อง่ายเช่นเดียวกันค่ะ มันคือวิตามินดีดอค่ะ วิตามินดีไม่ใช่มีดีแค่กระดูก มีงานวิจัยวิตามิน D3 วิตามิน D3 D1 2 3 ก็คือรูปแบบของวิตามินดีที่ช่วยในการดูดซึม แต่ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามนะคะ อย่างวิตามินที่หาง่ายหน่อยก็วิตามิน D2 เนี่ยนะคะ เอาเป็นว่า วิตามินดีถ้าหารูปแบบเนี่ยไม่ต้องไปต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดเยอะโอเคป่ะเราเอาแบบง่ายๆสบายๆ ขนาดที่เขาแนะนำคือ 2,000 ถึง 5,000 IU ย่อมาจาก International Unit เนี่ยนะ ก็คือต่อวัน แต่ถ้าเราหาซื้ออย่างเช่นกรณีหมอดาวเนี่ย หมอดาวแอบขาดวิตามินดีเพราะว่าไม่โดนแดดนะจ๊ะ กลัวฝ้าขึ้น หมอดาวกินเนี่ย 20,000 IU ต่อสัปดาห์เฉลี่ยแล้วก็คือว่าถั่วๆมันก็อยู่ในเกณฑ์นี้คือ 2,000 ถึง 5,000 IU ต่อวันนะคะ ก็ลองไปหาดูค่ะวิตามินซีน้ำแร่วิตามินดีเอาล่ะ แล้วสุดท้ายไม่เอาไม่อยากโฆษณาให้เขาอะไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสีย ถ้ามีส่วนได้ก็จะโฆษณาให้ไม่ใช่อ่ะ <laughs> อะไรเลย มันคือโปรไบโอติกค่ะ พอดีมันอยู่ในกล่องนะคะ มันเป็นรูปแบบกล่อง เอาเป็นว่าลองไปหาดูค่ะ อันนี้มันเป็นรูปแบบกล่องเลยชวบ <laughs> น่าเกลียดเนาะแบบว่าไม่ยอมโฆษณาให้ไม่ได้ไงเป็นบุคลากรทางการแพทย์เดี๋ยวก็หาว่าแบบน้ามีส่วนได้ส่วนเสียอะกลับมาก่อน อันเมื่อกี้ที่ให้เห็นน่ะคือโปรไบโอติกอันนี้มันจะเป็นรูปแบบซองค่ะ แล้วก็อยู่ในกล่องนะคะ มีหลายยี่ห้อค่ะ ลองไปดูกันโปรไบโอติกก็คือจุลินทรีย์ชนิดดี มันช่วยในเรื่องภูมิคุ้มกันอย่าลืมว่าเรามัวแต่ไปกำจัดจุลินทรีย์ตัวร้ายนะคะ ไวรัสตัวร้ายจนลืมไปว่าร่างกายเราเนี่ยต้องการจุลินทรีย์ชนิดดีช่วยในการย่อยช่วยในการดูแลร่างกายสมดุลอื่นด้วยวันหลังหมอจะมาขยายความให้ฟังสรุปวิตามินซีน้ำเปล่าน้ำแร่นะคะถ้าใจดีน้ำที่มีความเป็นด่างนะคะรวมถึงวิตามินดีด็อกและโปรไบโอติกจำไม่ได้งงกลับไปดูค่ะยาวหน่อยนะคะคลิปนี้วันนี้คุณหมอพริตตี้ไปก่อนบ๊ายบายนะโทษทีที่ยาว